ที่โรงเรียน นารีนุกูลค่ะคุณผู้ชมคะทาง นารีนุกูลสมาคมเพิ่นก็มีการจัดงานคือกันนะคะนั่นก็คืองานวันคืนสู่เหย้าชาวกรมท่า-ชมพูนะคะส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและก็เป็นการแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนนารีนุกูลนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะทางนารีนุกูลสมาคมร่วมกับโรงเรียนนารีนุกูลคณะศิษย์เก่านารีนุกูลและก็ภาคีเครือข่ายได้จัดงานวันคืนสู่เหย้าชาวกรมท่า-ชมพูเทื่อที่สิบแปดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นซึ่งก็มีนางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนะคะผู้ซอยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพันธ์ธานีนายกนารีนุกูลสมาคมนะคะนายสุรชัยโสภาพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลและก็ครูอาจารย์ศิษย์เก่าโรงเรียนนารีนุกูลร่วมในพิธีนะคะโดยในพิธีก็มีการลั่นฆ้องเปิดงานมอบโล่รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นผู้บริจาคนะคะและก็ร่วมกันรำวงย้อนยุคนะคะอย่างเป็นกันเองเลยนะคะก่อนเปิดงานก็ลั่นฆ้องนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะคะเพื่อให้ศิษย์เก่าทุกคนทุกรุ่นค่ะได้ร่วมกันแสดงความกตัญญู ต่ออาจารย์นะคะร่วมทั้งขอขมาขอพรอาจารย์ผู้อาวุโสเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์และก็ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนนารีนุกูลที่มีความมุ่งมั่นจนประสบผลสำเร็จในชีวิตส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีงามและก็เสริมสร้างความรักความผูกพันต่อกันนั่นเองนะคะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะคะก็มีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะแล้วก็มีการนี่ไงนะคะรำวงย้อนยุคแบบเป็นกันเองกันเองนะคะก็ใส่ชุดลายดอกมานะคะซึ่งทางท่านรองผู้ว่าท่านก็เออเป็นไดล่ะวาดลวดลายนะคะฟ้อนรำอย่างสวยงามเลยนะคะ